สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สี่ ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาพละศึกษาค่ะ จากครั้งที่แล้วคุณครูได้สอนเกมให้นักเรียนไปทั้งหมด สอง เกมด้วยกันก็คือ เกมไก่ชนและเกมสไปเดอร์แมนนั่นเอง วันนี้เราจะพักเรื่องเกมกันก่อนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องความปลอดภัยจากการเล่นเกมเบตเตอร์เล็ดนะคะ ก่อนการเล่นเกมทุกครั้งนักเรียนควรนึกถึงสิ่งใดมากที่สุดคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องนึกถึงก็คือความปลอดภัยนั่นเองค่ะ หลายครั้งนะคะที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุจากการเล่น เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเรามาดูวิธีป้องกันอุบัติเหตุกันนะคะ วิธีการป้องกันอุบัติเหตุ ข้อที่หนึ่ง สำรวจการแต่งกาย เช่นเชือกรองเท้า ผูกดีหรือยัง ป้องกันไม่ให้เกิดการล้มขณะวิ่งค่ะ สอง อุปกรณ์ที่ใช้ทำกิจกรรม มีความแข็งแรงมากพอหรือไม่ ชำรุดหรือเปล่า สาม ไม่เล่นรุนแรง หรือใช้อารมณ์กับเพื่อน สี่ ทำตามกฎกติกา อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีป้องกันอุบัติเหตุทั้งหมด สี่ ข้อที่คุณครูได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังไปเมื่อสักครู่นะคะ นักเรียนสามารถนำเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะ ในวันนี้คุณครูก็ไม่มีแบบฝึกหัดหรือใบงานให้นักเรียนทำนะคะ แต่คุณครูขอฝากให้นักเรียนนำวิธีป้องกันอุบัติเหตุไปปรับใช้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ